สบายด,สายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมุนิกามาตามคำเยี่ยมห้องเด้อมีพี่น้องเอฟซีหลายฐานเลยที่่นคอมเมนต์เนาะในคลิปที่เราเปิดกล่องของฝากมาจากฝั่งไทยนั่นเอง่อนว่าอยากให้เขากินสกอ๊อตซุปไก่โชว์ให้เบิงเ่งแน่ากินซุปไก่ให้เบิงเ่งแน่าก็ได้แซ่เย็นมาเรียบร้อยกับ่เย็นขักปานเลยอกเนาะเฮาก็สิมากินให้เบิ่งเลยในคลิปนี้ ปกติได้กิ่นจะต้มไก่เนาะเมื่อเนี้ยจะิมาลองกินซุปไก่เบิงแมนว่าจะเป็นเท่ไหรน้ำคล้ายๆกับยังซีดำๆเนาะซุปไก่ใส่ซีอิ๊วบ่ดำคือไกของน้องน้อยตัวนี้ซุปโอ้ลืมลืมพะเยาใหญ่เนาะซุปไก่ใส่ซีอิ๊วหรือเปล่าทำไมดำจังกลิ่นจะเคลื่อน จะคือกระเพันะนะเออกระเพยดำกระเพยดำเอาเดินจ้อ่าบนกะมันก็คือบริอ่านแบบมันกะรสซาติจะแปลกมันกะบมเย็นล่ะ น้องเพื่อนเอาถือมามันโบยเยนเนาะแสะดงว่าเขาขาดทึ่นเป็นบอกเพื่อนเอาไก่ไปต้มแล้วเพื่อนเอาตอนไปกินแล้วเขาคือได้กินน้ํามันจ่ะเขาคือได้กินแต่น้าจ่ะซุปไก่เพื่อนคือบสอบไซอนมานำแบบมันซึกงคือข,ข้าวๆนะมันซึกงคือข,ข้าวๆแปลกๆดีเนาะอืม กินบัได้พี่น้องขั้นเย็นๆนี่คือสิกินได้อยู่นี่มันบัเย็นคักว่านไดนเพว่าเพื่อเอาถือมามันก็ความเย็นมันก็นหายไปแล้วมื้อนั้นน้องพี่น้องเฮาได้มาใส่มอง oh. เอาเมื่อกินข้าวเศ้ากะใส่แป๊บเดียวได้สองตัเขาหล่อเนาะ <Man. S 1> แล้วพอทีนี้เฮาก็เลยได้ปะมองไว้ฮันคืนหนึ่ง mm. มื้อนี้เฮาก็เลยจะพาหนุ่งน้อยมาหยามองคือเก่าหลังจากที่เฮาหยามองแล้วเนาะเขากะสีไปเพื่อนได้เสียงเฮาได้ลงคลิปของไอเซียงไปที่พ่อคนเสียเมื้อนั้น และไม่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากห่วมอนุโมทนาบุญเผื่อแปลว่าส่อยสอยครอบครัวไอเสียงนะก็คือว่าในคลิปกะขาดเหลือหลายอย่างเนาะที่เขาเคยเว้าแล้วเพิ่นกะได้ฝากเงินมาส่อยเล็กๆหน่อยล้ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินให้แม่ยหวาบอาอ้เรียบร้อยเพื่อนแล้วพี่น้องเฮากะจะได้พากันไปเฮือนไอเสียงมือนี้เนาะไปกับนายพาเหมือนยังสนว่ะนายพานสิพาเฮือนหล่มบ่เหรอวะ พี่น้องอยากเอานางโบไปนำอยู่นอกแต่ว่ายานนางโบอันนั้นนางโบท้องใหญ่แล้วนะขห้โบได้กระสีได้ง่ายแล้วยายไปใส่พุ่นเนาะส่วนเราเสียเอานางโบไปนำนอะพุ่นไปสามโตแหงแล้วบาทแหงแล้วกันไปไปกันใหญ่เลยเซ็ตบาทนี่ื้นนี้คือสสบยบร้กินปิ้งปลาแล้วเด้อเอาใส่มองกับโบได้สำน้อพี่น้อง ึ่งว่ามองนะเป็นมองน้อยเนาะเป็นมองหกเซนทีแม่เพิ่นซื้อมาเนาะเธอหน้าเขาจากให้แม่เพิ่นซื้อมองแปดเซนมาสําหรับมองสําหรับป่าใหญ่เลยเนาะอ่ะบัดนี้น้องน้อยก็จะได้ไปเพื่อนเอเชียงคนเดียวเพราะว่าโตเกียวิ่นจะได้ดูแลแม่เนาะแม่เพิ่นมาจะาตลาดว่างเมื่อกี้นี่แหละแม่เพิ่นเป็นวินนะพี่นะ้องคล้ายๆกับว่าเพิ่นขาดน้ําตาลนี่แหละประมาณนี้เนาะ และให้ตัวเกียวเพื่อนดูแลแม่และนงน้อยไปคนเดียวก็ได้นอกเพราะว่าอยู่ใกล้นี่เองเมื่อวานนี้นอกเพื่อนได้บ่งซพพ่อของไอเซียงไปแล้วเนาะซึ่งว่าเอาไว้สองคืนเท่านั้นเนาะกาขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนแต่ว่านงน้อยกันยังบ่งงู้ดล้ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปด้วยอายุจกปีเนาะเฮากะทีไปถามไทยเพื่อนเมื่อน,นี้แหละเมื่อน,นี้กาอัน เขากันยังบอกว่าจะมีไผ่หรือบอเนาะยู่เฮือนของเพิ่นเพราะว่าเพื่อนได้ป่งซบออียงทุกทีย้ําห้อยแล้วชาวบ้านก็ได้ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะบานี้เขากะสีนาเงินไปมอบให้เพิ่นและกาถามไทยสารทุกซุกดิบกับเพิ่อนเนาะพี่น้องซึ่งว่าหนุ่มน้อยไปคนเดียวกันู้ซึกเขินๆเนาะบอแบบว่า เฮาบ่เคยไปสัมภาษณ์ผู้อื่นแบบคนเดียวนะปกติซีมีตัวเกี่ยวไปนําเนาะวันนี้เฮากะสิล่องลุยคนเดียวเบิ่งว่าจะเป็นแล้วใดเฮาสิไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเลยเนาะบันนี้ตอนนี้แดดออกแล้วเนาะพี่น้องเฮากะสิขี่รถไฟฟ้าคู่ใจเข้าไปนเนาะมื้อน,นี้ทางเพินว่าโอ้คือเกื่อนขีนข่รถไฟฟ้าลุยขีต่ต๋มเพินว่าเข้ากาัเว้นเอาเนาะ เว้น่ให้มันถึกขี้ตมลายเกินไปสามารถเถึกได้แต่ว่าเถึกได้หน่อยหนึ่ง่ให้แบบลุยขี้ต่มแบบรถขีบรถจักขนาดว่อยลุยแบบนั้นเนาะมันก็มีทางเว้นอยู่หน่อยหนึ่งเนาะหลังจากที่ฝนตกไปหมู่บ้านนี้ทางเข่าเงินไอเซียงกามีขี้ตมเนาะแต่ว่ามีทางเว้นอยู่พี่น้องเลยรถที่บนกาขี่ที่ขี่ลิ่นเนาะบ่ย่านขี้ตมบ่า มาแล้วเนาะพี่น้องอันนี้คืออันหน้าตาของมีไอเซียงเนาะสบายดีเด้อสบายดีสบายดีหลังจากที่เราลงคลิปไปเมื่อนั้นกะเฮาก็ยังบ่เห็นหน้าตาของมีไอเซียงเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ยงเวียงยงงานเนาะเลยเนาะแม่ไรย่างเลยมีสื่อว่าแนวใดเกาะตุ้มคำฮะตุ้มคำตุ้มคำเนาะอายุเท่าไหร่้าวสี่ปีไอเซียงเนยจ้ะสามสิบสามสิบใจสามสิบสามที่ปลายเนาะ ซึงว่าเมื่อวานนี่ก็ได้ผงศพของพ่อของไอเสียงพิธีพลอยแล้วเนาะเพิ่นจากไปในวยายุเท่าไรก็ไอเซียงเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดปีเนาะกะขอแสดงความใจใจน้อยเสียงเนาะพี่น้อยพี่ซีเพิ่นกาห่วมอนุโมทนาบุญมากกะหลายในสวงเถียนเพิ่นป่วยน่กะไอเซียงเพิ่นกาได้ดูแลพ่อแน่เนาะถึงว่าเมื่อใดที่พ่อเพิ่นใครแน่เพิ่นกาสีไปสอยสร้างเฮือนของ พวกเฮาเนี่ยเนาะไอเสียงเนาะอข,อของของเขาหนังสุกหนังสุกนะเพิ่นอนเนี่ยเบ่ไม่ได้บ่ได้ไปคือว่ามือใดพ่อบ่ได้ไข่เพิ่นก็นได้ซอยกันดูแลเนาะ <c oughs> ตอนที่อันซ่องของสาวสุกเนาะได้ให้เงินของไอเสียงไปกัเ <c oughs> พิน่นว่าเพิ่นสิไปซื้อปุ๋ยมันบ่อ้ายแม่ยังบ่ได้ซื้อว่าจะไปซื้อปุ๋ยแต่ยังบ่ได้ซื้อเพราะว่าพ่อเพิ่นว่าอยากเป็นคนหวานเองเนาะชายคนหวานเพิ่นก็บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้วเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ว่านแล้วปุ๋ยเจ้ายังยังไ่หวานเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยส่วนของไอ้อ่องเพิ่นก็ได้ซื้ออันรถที่ารถทีให้ลูกของเพิ่นเนาะอืมอันปงซบไปแล้วก็สีเฮ็ดบุญเลยว่าบุญเรว่าไดองนี้แดงถวายสักรพรรดิธรรมดาเนาะทานผู้ใหญ่เพิ่นกกอนเอาโมโหเพราะว่าสีด๊าบมึงคือแบบก้อนเฮ็ดบุญแจกโอ้ เฮ็ดบุญแจกแล้วก็ถวายสังฆทานเลยเนาะบุญแจกเข่าก็คือว่าเฮ้าฮ้องเป็นภาษาบ้านเฮาคือบุญแจกเข่าเนาะซึ่งว่าเพิ่นก็ได้ป่วยมากก็ือว่าโดนเติ่นล้าบ่กที่เพิ่นเป็นแห้งไงอ๋อะมาณนั้นเนาะตอนดำหน้าเลยนะเพื่อนได้ดำํำอยู่บ่ พิ่นบริษัทมีแต่เอาร้านเอาร้านใช่เอาร้านชายเพิ่อนนอนอยู่ในในอู่อ๋อลูกเพิ่นนอนเนาะเพิ่นก็ได้เอาร้านกับเลี้ยงควายเนาะส่วนไผรสระดำนาสองคนสามสองคนหน้าหลายเบาะจักไห่สี่สิบไห่สี่สิบไห่ใช่ชาวฮิตาเป็นไห่ด้วย เฮ้ยโบลิเบิร์ดก่อนเพิ่นสนเสียเพิ่นได้สั่งเสียอย่างบ่เอ้ยกระบอกธรรมดาเพิ่นสั่งว่าคันว่าเสียกะบ่ให้ไปเข้าภาษาหนาให้เขาอยู่ดินของเพิ่นเองเพิ่นอยากอยู่ในดินเดินเพิ่นเองหนาน้อยไปว่าจาเป็นเรียบง่ายว่าง่ายเอาแบบกลมร้อมกับแ้าเป็นเรียบง่ายเลยเรียบง่ายเพิ่นมักแบบสบายสบายเนาะก็คือว่าได้เผาอยู่ดินของเพิ่นเองก็คือทางหลุมนี้เนาะเพื่นบอกเมื่อวานว่าที ท่านว่าอันน่ะขีดท่านว่าชีพปกเจ้าูได้ัะมันแมันคือว่าแล้วคอกระบวดเนี่ยพักซิกบวดมือเดียวบะบวดมือแล้วโ่วโมมบ่เอาเป็นอย่างคือแบบบบวดด้วยอันน่ะบวดจุงจุงหัวลงน้่งหัวนะมันยุ่งยากมีสองคนไม่อยากสองคนยยเนียากนยาก เ,ออเพิ่นกะได้บวชแต่ว่าพ่อแต่ได้พอ่อทรงพ่อขึ้นสวรรค์เนาะบบได้บวชแปลว่าปกติจะได้บวชประมาณอย่างหน่อยกับประมาณจ็ดมือนเนาะแต่ในใจของอ้เซียงก็คืออยากบวชแปลว่าจนออกพรรษานะเจะ้าวะแต่ววาภายในครอบครัวก,ก็มีความยุ่งยากเกี่ยวกับเมียเพิ่นกะได้เอาลูกนเนาะเลยกะถ้าบบมีอ้เซียงกะมียเพิ่นกะจะอยู่ไนไดกับลูกคนะว่า,าก็แม่นอยู่ไกลๆกนันเนาะแต่ว่าเพื่อนกะยังใส่ผ้าเหลืองเยอะนะสามารถทีจจะนั้นได้ หนึ่งมามันระยะนะมันชวบ้านซอ,อ,อยเท่านี้นไม่ชอบไม่เนาะมันเบ,บนี้ยฟงซงกับเบี้ยฟงชาวบานมันระยาะเลยอืมอันนี้กับเศร้าบ้านเนาะเพิ่นมาอุ่นมาไอา่พอคัวไอเสียงอลไรกับตอนนี้กับเบาไอ,ไอ,อ้เพิ่นกับกับไอ่องเพิ่นกับเมื่อนอนอยู่เฮือนเนาะเพราะว่าไอ้อ่องกับเบาไอ้เพิ่นได้มาครัวเบสซอยไอ้เสียงเนาะมื่อนันเนาะกลางคืนน,น,คน,นะอ,อ,อืมส้อมคืนมาขอมาก มันจะมาเคื่อนเวีนหนาเขาเขาหนอกเขาเมื่อยติเขาหนกสองคืนแมนกะเรื่องวันนี้กับโถือไปกับโบฮู้เราพี่น้องเลยตะว่าอันครอบครัวอท้องน้องน้อยกะได้พ่อกเสียไปตอนนั้นเนาะเข้าใจความรู้สซึกเพลินเลยในหัวใจนี่ว่างเปล่าไปเลยแล้วกับม้ซึกเสียใจแหละส่วนตอนนี้กะไอเสียงพลกะเสียใจแล้วก็คิดลายตอนนี้โบฮู้จะเฮ็ดอะไรต่อไปจจงใดกะสู้ๆนะพี่น้องอืม ค่าเต็นต so ์นี่จเจ้าเจ้าจ่ายแหละยังแล้วเวียกอืมแล้วเวียกราคาเท่าไหร่ก็เต็นต์เจ้าสี่สี่แสนช่างังนสี่แสนแม่รางของแสนร่างช่องแสนจะว่าแล้วเวียร์อะไรจังจังส่งเนาะอ๋อสำหรับถ้วยซ้ำจานกะเฮาได้ไปยืมเอาหรือว่าเสาเอายืมยืมเอาต้องในว่าของวันเสาร์บูชาว่าบูชา บูซาเนาะแมนบูซาเพิน่นอลไกะภายในบ้านแม่นไผมีกระซ้ามหรือว่ามีอีหยังกะซอยกันคนละเลขข็กคนละน่อยอแม่น,น,<ห>นมแล้วประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือมือนั้นที่เฮามาถ่ายก็คือไอเสียงคนกับ่อยากบ้าอย่างนาะนเพราะว่าในใจมันจุกเนาอไอเสียงเนาะ <c oughs> มันเบ้าอย่างกประมาณนี้แหละพี่น้องกะมีพี่น้องเอซเนาะเพื่อนกะรู้สึกอีตงนสงสารแม้ว่ามือนั้นกะ ขาดหลยอย่างไหลายแนวเนาะเพื่อนก็เลยวะอยากขออนุโมทนาบุญนำ่อหอยเสียงย้อนว่าเพื่อนกะเคยได้ไปส่อยสร้างบ้านเนาะตอนนี้เพื่อนกะได้ได้ยุดงานสร้างบ้านไปเนาะเอาไว้แปลว่าสภาพจิตใจเพื่อนดีขึ้นซะก่อนเพื่อนอยากไปซ่อยอีกประมาณนี้เนาะแล้วกะ็มีพี่นพซีทางฝั่งไทยเนาะเพื่อนได้ฝากเงินมาส่อยครอบครัวไอซียงก็คือมีอายหมอสุปประไซสสมน้อยและกะ็ พี่เทียแลนันและกับพี่แตนเนาะเพื่อนเป็นเอฟซีทางฝั่งไทยที่ส่อยสนับสน,นุนครอบครัวเฮาอะไรพี่น้องเพื่อนก็นได้ฝากเงินมาส่อยค่าเต็นค่าค่ายอย่างหลายอย่างอะไรเพื่อนกับน่าจะพี่น้องเลยนี่เนาะเฮาก็ได้แลกเป็นเงินกีบมให้เพื่นนอนเนาะเพื่อการใช้ใจ่ายที่สะดวกว่าทันซะสะดวกสบาย เป็นเงินกับประมาณ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 1จ็ดแปดเก้าสิบล้านสี่แสนเก้าคนกีบเนาะปามันเก้าคนกีบกะสีม่อเป็นค่าใช้ใจ่ายต่างๆค่าเต้นค่าโต๊ะหรือว่าค่าอาหารเนาะเลยกะเป็นค่าน้ำค่าในที่ซื้อมาให้อันเศร้าบ้านที่เพิ่นมาอุ่นอายท่านสแหละ เลยก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนนำเนาะกระซิมอบให้<ล>ให้ไอเซียง<อ>เลยเนาะให้ให้ให้เมียเพื่อนเอาไว้นเนาะเพราะว่าเ<อ>มียเป็นใหญ่พี่น้องเลยเอาเมียของหมอห้เมียเพื่อนเน,นาะขอบใจเดรนไลนแกก็ให้ไอเซียงกับเมียเพื่อนให้พรทางพีทอเอฟซีฝั่งไทยเนาะจะว่าให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงเนาะทีเล่นง,งามเนาะถึงว่ามีแต่ เพื่อนหัวจ so ักเฮาเนาะแต่ว่าเฮาบุคคลที่เพื่อนดอกแต่ว่าบุคคนก็ยังมีนลำใจสำนีเฮากับซาธุโผล่หน้าโผล่เน้าไอ้ตื้อหัวไหล่เร่ร่อนโผล่หน้าโผล่หนเป็นต้องเห็นหน้าก็เลยจังถึงกับซอยเนาะเพื่อนบุห็นเฮาเพื่อนกับซอยกับซาธุไอ้บุคคลกำลังสู้นะถูกไหมวันนี้น้องน้อยกะพี่วากินข้าวเนาะพาเพื่อนกินข้าวมีไอเสียงเนาะเพราะว่าเพื่อนยังบม่ได้กินข้าวเพื่อนเรา มาได้กินข้าวน้ำกันเอ,อกงนอไม้นองมือบฮัวนอไม้อยังนนนอไม้ไล่บ่แกงนองไม้ไล่ยูเฮือนกะแม่เพิ่อนก็ซื้อน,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 นอไม้ไล่กับนอไม้กระแสน้อมาต้มซีลองซีม,มึงกัน เ,าเ,นเ,นเอ,อากาศฮ้อนแหงขนาดพี่น้องเอ้เมื่อนี้อากาศฮ้อนอบเอ้าวเป็นว่าฝนที่ตกแหงตกกระดีเนาะเพราะว่าในหน้าเขาจะได้มีน้ำห้าจาะบ่วป่งค่ะพี่น้องแม่ทะเละทุ่งทุวงแล้วก็ทีบ่ป่ง เชาไปแล้วบ<อ>่เช้าวันหน้าขอบุมินห่านเนี่ยปาบุมีได้หน้าเจ้ามีอยู่บ่อน้ำยังกินน้ำกันมาเด้เสียงกินเข่าเอาไม่ไหลเอามาใส่ไม่ซื้อเอาเปินมาให้อยู่ที่เจ้าไปคนให้บ้านไดนก็เอื้ยใช่แล้ว ถห้มองนอเมึงนอเก๋าเซโปนี่บอกบอหน่าเซโปนุ่ไกลายไปอีกเ่นขคโต้อ้ยเป็นหน้าหน่าบดดงเซโปหน่าไปผุดอีกมันมันข้าไปหลึกเป็นเป็นเคตืยมีอย่างซัดป่าอยู่บอกมีโอซัดป่าคพื่อนบอซิมีตลาดอย่างนะตลาดที่เขาขายซัดป่ายๆไลาด ท,ท,ท่อาทางเทีออเยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวลย่แหละเหมาะกีเมนเข้าสิพายดอกสตาร์แถวแถวเมืองตะโอยเขียนมีตลาดตลาดหยินเพิ่เอื่นยะงงผู้ใดนอกแกงหนอไหมจางโมเมนเซฟเมนจางจะปนมั่นได้เียว บอยไงเพื่อนเราแฟนรุ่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 นร่นร่นรุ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 ่นุ้่นรุ่นรุ่นรุ่นนรุ่นรี่นรนรุ่ารมีน่นทุุ่่นรุ่นรุ่นนรุ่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 นร่นลนนน่น่น่่น่่กเื่่น เป็นเรียนท่องเที่ยวของแถวใต้เนาะเคยได้ยินเคยได้ยินแต่ใเพลงเซลานอักขยองนี่ใหญ่เลยพักขยองเลยพักขยองแบบใหญ่เลยขยองกินได้เหรอได้่บกี้เนาะมับ เอาเอาอัน่ะคีมันเห็นใบไฟเฮื่ออยู่ตปวใหย่เล็กน้อยทาวตัวใหญ่บ่เอ้ยคีโอใหญ่โตเป็นตัวนี้น้อยแบบตัวไฮนี่แหละอืมาเถอะเตะกี้ไอ้เสียงเพิ่นก็ไปเฮ็ดเบีเยอะอยู่แถวนั้นเนาะไอ้เสียงมันบอกจะไปเจอกันนะนะมองเพิ่นมองเลยเอาคนละมองบ่จะไปเจอกันอยู่ไสใช่ไ โทรศัพท์เจวกันอยู่เพื่อนเนื้อคู่เนาะเนื้อคู่เนื้อคู่ที่อยู hmm. mm ่ไกลเท่าไรก็มาจ้องมาเจอกันเนาะรู <c oughs> ้คนตื่นแล้วพี่องข้ามมัมมามามาเจอกันแล้วโทรศัพท์กัน เจอฮักแท้เลยน้อพี่น้องปืนบ่าไอเซียงปืนนันว่าขวัญเมียปืนชูฟังเนาะคนวะเมียเอาข้าดอกแพงคนวะผิดภูไทยมันแน่นั่นแพ่แยแม่ผิดภูไทยมันผิดลายอต่า็เลยแพง ห้าสิบล้านเพิ <Af> ่อนมาแม่นบ่แเมนทันสินดาเต็มเต็มครึ่งคาดไว้ก็คือข้าจะ้าวกลมครึ่งนั่งจองบ้านรับตาเมียน่ะไอ้เสียงเก่งเด้อพี่น้องเอ้ยไปอัดคลิปอยู่เงินอันไอ้อ่องน้องเลยนะทำพิษเพื่อนว่าสอนยังบ่เกิดเหตุการณ์นี้คือเนาะเพื่อนว่าเพื่อนดีพามาอัน เห็ดอาหารหยวนเงินไ้เสียงกินมาฉันจ้ะก็เลยเหย็ดการนี้มารักหนาก่อนพี่น้องผลไปเอ็นฮิติบไม่นานบริโภคได้บ<อ>่ดีแต่ว่าเพื่อนไปกินเอืะกินเป็ดเห็ดอาจอันประไอคกะบริโภคได้ชุดเพื่อนกินชิบช้าเลย <laughs> ตอนนี้น้องน้อยก็ได้กินข้าวอ,อิ่มพี่ยมห้อยแล้วเนาะการหูซึกตีใจหลายที่มีพี่น้องเอฟซีเพิ่น ฝากเงินมาซอยครอบครัวไอเสียงนะพี่น้องอย่างใดก็ต้องขอขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่พี่หมอสุขภบายสมน้อยพี่เทรนันและกับพี่แตนเนาะจากประเทศไทยครอบครัวไอเสียงเพื่อนกาดีใจหลายเนาะพี่น้องขอให้เพื่อนและครอบครัวของเพื่อนอายุมันคนเงินสุขภาพแข็งแรงทานมือเศร้าให้ไหลหลังเข่ามือแรงขอให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขเนาะสาธุเพื่อนกกด,ดีใจหลายเนาะที่ มีเศร้าบ้านและก็มีพีน่นพศีฟั่งไทยเนาะให้กำลังใจและ่วมอนุโมทนาบุญน,น้ำเพิ่นเพื่นนอนวะน้อยนก็รู้สึกดีใจแทนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบุญขออคุณที่บอคามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโนแฟมิลีเด้อสบายดีบ๊ายบาย